สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างเฝดพลายทองคำพลายทองแท่งนะคะ สำหรับเทปนี้นะคะก็วันนี้ทุกคนนะคะ คุณแม่มนศรีชานะคะโทรมาบอกว่าคุณแม่จะเดินทางมาที่หมู่บ้านช้างนะคะก็โทรมาสักประมาณบ่ายโมงกับบ่ายสองนะคะแต่ว่าตอนนี้คุณแม่ติดฝนอยู่นะคะก็พอดีช่วงคุณแม่ติดฝนนะคะน้องแป๋วก็เลยอยากจะ ชวนเจ๊ใหม่ของเรานะคะมาต้อนรับคุณแม่หน่อยเพราะว่า คุณแม่มาหลายครั้งแล้วนะคะทุกคนคุณแม่เดินทางมาหมู่บ้านช้างหลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้พบปะกับเจ๊ใหม่สักครั้งเลยนะคะหนูก็เลยใช้โอกาสที่คุณแม่ติดฝนนะคะอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะก็โทร เชิญเจ๊ใหม่นะคะมาช่วยต้อนรับนะคะคุณแม่มนซีชาแล้วก็ ครอบครัวนะคุณลุงชลิตนะคุณป้าสมฤดีนะคะตอนนี้เจ๊ใหม่ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้แต่งตัวนะคะเราจะแต่งตัวให้กับเจ๊ใหม่ก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวเจ๊ใหม่คะมาทักทายแม่ๆสักแป๊บนะคะเดี๋ยวเราจะได้แต่งตัวกันนะคะ วันนี้เจ๊ใหม่วันนี้นางต้องสวยนะ เอาเจ๊ใหม่
สวัสดีค่ะ
ยังไม่เห็นเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แบงค์ อย่ามอง
ไม่เอานะครั้บวันนี้
โอ ย อันนี้อะไรคะเจ๊
โอ้อันนี้ไปทำมาใหม่นะครับไปทำมาใหม่
โอ้ อันนี้ไปทำมาใหม่เหรอ
ใช่
โอ้ตายแล้ว
พอดีไปทำมาใหม่ด้วยก็ เพิ่มไปอีก100 ซีซีเป็น1,000เลยนะคะอันนี้รอบนี้
โอ้อันนี้คือ 1,000 ซีซีเพราะว่ารอบที่แล้วมัน900
ใช่ครับ
ซีซี
ใช่ครับ
เปลี่ยนสีด้วยนี่
เปลี่ยนสีแล้วเปลี่ยนซิลิโคน
เปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนสีเนาะตอนนั้นเป็นสีเนื้อ
ใช่
ตอนนี้ซิลิโคนน่าจะเน่าโอ้ไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้เป็นสีเทาๆนะอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะแต่งตัวให้กับเจ๊ใหม่ก่อนนะคะถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นเนาะอย่างนี้อย่างนั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะแต่งตัวให้กับเจ๊ใหม่รอคุณแม่มนซีชามานะเดี๋ยวรอดูว่าคุณแม่เห็นเจ๊ใหม่ของเราแล้ว <laughs> คุณแม่จะรู้สึกยังไงคุณแม่จะต้องปลาบปลื้มแน่นอนนะคะทุกคนเดี๋ยว ไปดูเจ๊ใหม่แต่งตัวกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้ยอะไรจะสวยขนาดนี้เจ๊ใหม่ ไหนมาให้ดูความสวยกันหน่อยใกล้ๆหน่อยสิคะ เนี่ยหนูคิดว่าพ
หนูทางว่าเที่ยวหนู
<laughs> อคุณแม่มนซีชาเดินทางมาถึงแล้วก็วินาทีแรกที่เห็นเจ๊ใหม่นะคะหนูต้องคิดว่าคุณแม่จะต้องตะลึงในความสวยของเจ๊ใหม่ก็เป็นได้นะคะทุกคน โหดูซิโอ้ยไม่ค่อยจะ present เลยเนาะ ตอนนี้ก็คิดว่าคุณแม่น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละเดี๋ยวเราก็
ใช่ค่ะ
เราตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็รอแค่คุณแม่เดินทางมาถึงนะคะ เราก็จะให้เจ๊ใหม่นะคะ คนสวยของเรานะคะ เป็นตัวแทนของพ่อใหม่แล้วกันเนาะวันนี้พ่อใหม่ไม่ว่างนะคะ พ่อใหม่ติดธุระก็เลยให้เจ๊ใหม่ของเรามาต้อนรับคุณแม่มนต์ซีชาแล้วก็ครอบครัวนะคะ คุณแม่จะเดินทางมาบ้านแฝดก่อน เพราะว่าคุณแม่มีของฝากมาให้กับน้องมีนานะคะ แล้วก็วันนี้วันที่หนูถ่ายทำอะเป็นวันอาทิตย์ช่วงเย็นนะคะ แล้วก็หนูจะต้องไปส่งน้องมีนากลับบ้านนะคะกลับที่บ้านเพื่อไปโรงเรียนนะคะ คุณแม่ก็เลยจะเดินทางมาที่นี่ก่อนเป็นหลังแรกนะคะเดี๋ยวรอดูนะคะทุกคน
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
ตกใจหมด เจ๊ใหม่ คุณแม่บอกตกใจหมด
อะไรงง มึน
อาอุบุญ พี่ดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
เจ๊ใหม่มา
เจ๊ใหม่มาต้อนรับเลยนะพี่ดา
น้องนะ
ไม่แตกค่ะไม่แตกหนูทำมาดีค่ะ
ค่ะ คุณแม่มาถึงแล้ว คุณแม่โมซิชามาถึงแล้วนะคะ มีของฝากมาให้ลูกชายด้วยนะคะ เจ๊ใหม่มาต้อนรับคุณแม่ตกใจ คุณย่าก็มาด้วยคุณย่ามาพอดี คุณย่ามาพอดี เดี๋ยวเจ๊ใหม่เอา แอปเปิลไปเก็บนะคะแอปเปิลไปไว้ก่อนนะคะ โอ้โอ้ คุณแม่ถึงกับตกใจ
โอ้ย
แม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีไอ้นี่มาฝากน้องมีนาด้วยค่ะทุเรียน
โอ้มีของฝากมาฝากน้องมีนาด้วย ขอบคุณค่ะ
ได้ขายผลไม้กันหรือเปล่าคะเนี่ย
พรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ งั้นจองออเดอร์เลยค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้จองผลไม้
แล้วก็ จะ ถุงข้าวโพดอย่างนี้อ๋อมีถุงนึง
ของฝากนะคะ มาแล้วเขาซอยถือ
ไหวค่ะไหวไหวไหว
<laughs> ไหว ดูกล้ามก่อน ดูกล้ามก่อน
โอ้ยสั่งไปที่แปดแล้วนมจะใหม่
อันนี้100เอ้ย1,000 ซีซีค่ะ ใหญ่กว่าเดิมรอบที่แล้ว900ซีซี
ไก่ย่างด้วยค่ะ
โอ้โหของฝากเป็นกับข้าว ขอบคุณพี่ดาค่ะขอบคุณค่ะ
ไหวไหมไม่ไหวไหวไหม
ไหวค่ะไหวไหวค่ะ
ได้ไหม
เกรงใจเจ๊หน่อยเกรงใจนมเจ๊ใหม่จังเลย
ได้ไหม เกรงใจเจ๊ไหม
เดี๋ยวแพ้
ถึง คุณแม่ถึงกับปิดหน้าอกเอาไว้เลย เดี๋ยวคุณแม่ไปหา เดี๋ยวคุณแม่เข้าเดินเข้าไปหาลูกชายก่อนนะคะ
ฝากนะลูก
น้องมินาได้กินทุเรียนด้วย ขอบพระคุณคุณแม่มนต์ศรีสั่งเองนะ
ไข่มุกน่ารัก
ตุยนุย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 
ไข่มุกน่ารัก
คุณแม่บอกว่ารอบนั้นมาไม่มีคนอยู่นะ แต่ตุยนุยสวัสดีคุณแม่ด้วย ส่งเสียงให้คุณแม่ด้วย
จริงไหม สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
เอา
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ อร่อย น่ารักจริงๆเลย
อยากเห็นตอนอะไรนะข้าวโพดหมด
เอาไหมเอาอีกสวัสดีจ้าก่อนอาจารย์
นี่ โอ้ย
เห็นไหม
เสียง
สั่งได้ด้วย เอาไหมคะเอาไหมเอาไหมเอาอีกทางไง
เอ๊ะเสียงดังด้วยนะ เสียงดังด้วยค่ะ เสียงดังด้วย โอ้ย
สั่งหนุ่มน้อยใจเดี๋ยว
โอ้ยมาแล้ว
ตกใจหมดเลย
อุ้ยเจ๊ใหม่ตกใจ อุ้ย
จับเอาไว้
อุ้ยเจ๊ใหม่ตกใจ
โอ้ย
ตกใจหมดเลยไข่มุกทำไมทักเจ๊ใหม่แบบนั้นเดี๋ยวเจ๊ใหม่ไม่มาเยี่ยมนะลูก โอ้ไม่เอาลูกเดี๋ยวไม่เอา
เจ๊ใหม่ไม่เคยเห็นเหรอคะ ยังไม่เคยเห็นเนาะ
ยังค่ะยังไม่เคยเห็นทางร้องแบบนี้เลยนะคะ
ทำไมทำเจ๊ใหม่แบบนั้นไม่เอานะ
เจ๊ใหม่เกือบวิ่ง เอ๊ะ อร่อย
คนละถุงนะลูกนะแล้วเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวหนูค่อยกินกันเองนะครับลูกแม่ป้อนคนละถุงนะ
อ่า
เดี๋ยวไอ้น้อง
หาให้น้องด้วย
ให้น้องกินก่อนนะ ไข่มุกไม่เอาแล้วลูกเดี๋ยวค่ะ
ค่ะผมพูดผิดค่ะหนูลืมตัวหนูพับไม่ได้
เอาพี่แดงป้อนแล้วถ่ายไม่ทัน
พับไม่ได้ครับไม่ได้
ถ่ายไม่ทัน ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ มีของฝากมาให้กับลูกๆ แล้วก็ เอาข้าวโพดนะคะ มาป้อนให้กับลูกๆด้วยนะคะ วันนี้เจ๊ใหม่มาต้อนรับนะคะดู
แข็งมากเลยอ่ะ
เจ๊ ใหม่แต่งหน้าต้อนรับคุณแม่นะ
โอ้ย
เดี๋ยวไม่ใช่ลิฟต์อ่ะจนลิฟต์
เจ้าใหม่ค่ะลิปสติกทาเบาๆนิดนึงก็ได้นะคะ
พอดีมันติดมือไปเช็ดหน้า
มัน ลิฟต์นะมันท่าตรงไหนเหรอ
เอานี่มา
เอาพี่อ้วนครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่
พี่อ้วนมากินนี่ลูก
ข้าวต้มนะ
กินข้าวต้มลูกกินข้าวต้ม
เอออร่อยนะ
แซ่บหลาย
ชอบหลายเลย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ข้าวต้มนะเดี๋ยวแม่
นี่แหละน้องหนู
น้องมีนาต้องทุเรียน
โอ้ยขอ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 
ทำไมนมใหญ่ใหญ่อ่ะ
อ้าวอย่าเสียงดังลูก
เออ ไป
อย่าแซวอย่าแซวหนู
ฉีดนมมาเหรอ
หนูเพิ่งทำมาค่ะ
อย่าแซวหนู
ส่งเด็กเจ้าไหนมาต้อนรับเราเลย
ดูเขินใหญ่เลยคุณลุงแซว เจ๊ใหม่ ดูขอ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 คุณแม่ข้าวต้มมาให้กินนะคะโอ้ย ถูกใจเหรอถูกใจเหรอ
ยุงกัด
ถูกใจเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ
อร่อย
ให้น้องบ้างนะลูก
พอแล้วให้น้องด้วย
อ่ะเดี๋ยวให้น้องกินด้วยครับ
ครับ
แทงแทงคำได้กวากก่อนกวากก่อนกวากก่อนอะโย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 
เยอะเยอะเออเออเก่งจังเลย ไม่ต้องมัดลูก ไม่ได้ซื้อมาจากไหนนะคือบุรีรัมย์นี่เองไม่ได้มาจากกรุงเทพ
อ๋อ ฝนตกแรงไหมคะพี่ดา
แรงมาก
ทางนี้ก็แรงแล้วก็ลมแบบอุ้ยมีเสียงฟ้าด้วยรอบบ่ายหนูเลยไม่ได้เป็นไร
เดี๋ยวให้มุกบ้างนะลูกนะ หนู
อ่ะน้องไข่มุกด้วย
อยากคนสวยอยากกินไหม
เมื่อกี้ทำเจ๊ใหม่ตกใจ
คนสวยอยากกินไหม
ไหนขอก่อน
ทำไง
ทางนี้ลูกทางนี้ แม่มองหน้าเจ๊ใหม่
เรา
ถึงกับสับสนเลย
เช็ดก่อนลูกเช็ดก่อน เอาลืมไปหนูทำไงอร่อยไหม
ขอก่อน
อร่อยไหม โอ้โหน่ารักที่สุดเลยเสียง แล้วเดี๋ยวให้เจ๊ใหม่ป้อนต่อนะเดี๋ยวแม่ไปบ้านไปอะไรโอ้ยจุ๊บ
โอ้ยจุ๊บ
อะจุ๊บไปจุ๊บอะจุ๊บอะ
อยากจุ๊บเหรอ นี่ ชื่นใจ
ไปก่อนนะ
ดูทำตาดูทำตา
ตาเหลือกๆไปก่อนนะลูก เดี๋ยวเราไปบ้านหมูดาวต่ออีกนะ
เดี๋ยวก็รออีก
ไม่มีอะไรกับมือน่าจะไม่ร้องมั้งน่าจะไม่ร้องนะ
อย่าร้องนะ อย่าร้องนะเดี๋ยวเจ๊ใหม่ตกใจไม่มาหานะเดี๋ยวเจ๊ใหม่ตกใจลิปสติกขึ้นไปบนตาอีกนะนี่ก็ขึ้นจมูกแล้ว
อย่าร้องนะ
อย่าร้องนะ
ไม่อย่าร้องนะขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณสำหรับของฝากมาให้กับลูกๆนะคะขอบคุณ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้เจอกัน นะคะ
ขอบคุณนะคะ
มากๆค่ะ
ค่ะ
โอ้เจ๊ใหม่มาต้อนรับคุณแม่นะเดี๋ยวคุณแม่จะเดินทางไปบ้าน
เจ๊ใหม่น่ารักที่สุดเลย
น้องดาวโตเพิ่งมาถึงนะ
บินตรงมาต้อนรับเลย
<laughs> เจ๊ใหม่บินตรงมาเลยแล้วก็ up size มาใหม่ด้วยนะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ